สวัสดีทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้เราอยู่กันในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ ป.หก เล่ม สอง หน้า หนึ่งร้อยสอง และหน้า หนึ่งร้อยสาม กับแบบฝึกหัด แปดจุดหก ในเรื่องของโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาวของเส้นรอบวง บทที่ แปด เรื่องของรูปวงกลมกันนะคะ ซึ่งแบบฝึกหัด แปดจุดหก นี้จะเป็นโจทย์ปัญหาทั้งหมด สี่ ข้อวิธีการคิดและวิธีทำจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปทำการบ้านพร้อมกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง นุ่นกลิ้งกระดาษแข็งวงกลมแผ่นหนึ่งไปตามแนวตรงหนึ่งรอบ ได้ระยะทาง หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เซนติเมตร กระดาษแข็งแผ่นนี้มีรัศมียาวเท่าใด กำหนดให้ค่าพายเท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่ ข้อนี้จากโจทย์นะคะ ถ้าให้วาดรูปคร่าวๆ ก็คือกระดาษแข็งวงกลมแผ่นหนึ่งนะคะ ถ้าเรากิ้งเข้าไป กิ้งเข้าไปตามแนวตรงแบบนี้ค่ะ โดยที่พอครบรอบตรงนี้พอดีนะคะ ที่เราหมุนไปเนี่ย หมุนไปเรื่อยๆเนี่ย ระยะทางตรงเนี้ย หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เซนติเมตรเนี่ย ก็จะเท่ากับความยาวของเส้นรอบวงตรงนี้นั่นเองนะคะ แสดงว่า หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เซนติเมตรตรงนี้คือความยาวของเส้นรอบวงนั่นเอง เขาไม่ได้ให้มาตรงๆนะคะทุกคน ถ้าจะให้ดีเวลาเราทำโจทย์ปัญหาแบบนี้เราลองวาดรูปแบบคร่าวๆเนาะ อาจจะไม่ได้เป๊ะมากนะคะ และข้อนี้เขาถามหารัศมี รัศมีตัวนี้จะเท่าไหร่ อ่า เดี๋ยวเราไปทำวิธีทำพร้อมกันเลยนะคะ จากโจทย์เราจะได้ความยาวของเส้นรอบวงเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เซนติเมตร และจากสูตรความยาวของเส้นรอบวงเท่ากับ สอง พาย อาร์ เราก็จะได้ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เท่ากับ สอง และค่าพายเขาให้เราใช้ สามจุดหนึ่งสี่ และค่า R หรือว่ารัศมีตัวนี้คือสิ่งที่เราต้องการนะคะ เราก็เขียนติดค่า R ไว้เนาะ ความยาวของเส้นรอบวงเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ก็มาจากสิ่งที่โจทย์ให้มานั่นเองนะคะ ถึงตรงนี้เราก็จะได้ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เท่ากับ สอง คูณ สามจุดหนึ่งสี่ เราก็คูณกันก่อนเนาะได้ หกจุดสองแปด คูณ R และจากความสัมพันธ์ระหว่างการคูณกับการหาร หรือว่าเราต้องแก้สมการหาค่า R นั่นเองนะคะ จะได้ R เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด หารด้วย หกจุดสองแปด ถึงตรงนี้เราก็ไปคิดในกระดาษทดนะคะทุกคน หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด หารด้วย หกจุดสองแปด ได้เท่ากับ ยี่สิบห้า ดังนั้น R หรือว่ารัศมีของเราก็จะได้เท่ากับ ยี่สิบห้า นั่นเองนะคะทุกคน ยี่สิบห้า เซนติเมตร เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง มานะใช้เชือกผูกวัวไว้กับเสาหลักกลางสนามดังรูปอ่ะเขาให้รูปมาเนาะข้อนี้ โดยความยาวเชือกจากวัวถึงหลักยาวหกเมตร หมายถึงตรงนี้เนาะทุกคนเชือกของวัวถึงหลักหกเมตรนะคะ วัวจะสามารถเดินรอบหลักหนึ่งรอบได้ระยะทางมากที่สุดเท่าใด ข้อนี้ก็คือเนี่ยวัวเขาจะเดินเป็นวงกลมเนาะ หมายถึงถามหาความยาวรอบรูปนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำพร้อมกันเลยค่ะ สิ่งที่โจทย์เขาให้มาคือความยาวเชือกจากวัวถึงหลักยาวหกเมตร ซึ่งก็คือรัศมีเนาะ และจากสิ่งที่โจทย์ถามก็คือหาความยาวของเส้นรอบวง จากสูตรความยาวของเส้นรอบวงเท่ากับสองพาย อาร์ และข้อนี้โจทย์กำหนดให้ใช้ค่าพายเท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่ เราก็คูณ สามจุดหนึ่งสี่ และคูณ r ก็คือ หก ก็จะได้เท่ากับ สามสิบเจ็ดจุดหกแปด เมตร ดังนั้นข้อนี้เราก็ได้ว่าวัวเดินหนึ่งรอบได้ระยะทางมากที่สุด สามสิบเจ็ดจุดหกแปด เมตร ข้อนี้ก็ไม่ได้ยากมากเนาะแทนค่าในสูตรได้เลย แต่สิ่งที่เราต้องทราบเนี่ย เพราะว่าโจทย์เขาไม่ได้บอกตรงๆหรอกว่าให้เราหาความยาวของเส้นรอบวง และก็ไม่ได้บอกตรงๆว่าไอ้ความยาวของเชือกจากวัวถึงหลักเนี่ยหมายถึงรัศมี เราต้องวิเคราะห์จากโจทย์เอา ข้อนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้อที่สาม ป่านนำเชือกยาวหนึ่งร้อยสามสิบสองเซนติเมตรมาพันรอบกระป๋องทรงกระบอกอ่ามาพันรอบแบบนี้เนาะซึ่งกระป๋องทรงกระบอกเนี่ยมีเส้นผ่านศูนย์กลางยาว สิบสี่ เซนติเมตร โดยที่เชือกเนี่ยไม่ทับซ้อนกัน ป่านพันเชือกรอบกระบอกได้ทั้งหมดกี่รอบ โดยกำหนดให้ใช้ค่าพายเท่ากับเศษยี่สิบสองส่วนเจ็ดนะคะ ข้อนี้ก่อนที่เราจะไปหาได้ว่าเขาพันเชือกรอบกระบอกได้ทั้งหมดกี่รอบเนี่ย เราต้องทราบให้ได้ก่อนว่า กระป๋องทรงกระบอกเนี่ยมีความยาวรอบกระป๋องหนึ่งรอบเนี่ยเท่าใดนะคะ อันดับแรกเราก็ไปดูสิ่งที่โจทย์เขาให้มาเนาะว่าเส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ยที่ยาว สิบสี่ เซนติเมตรเนี่ยมีรัศมีเท่าใด ซึ่งจากโจทย์มีเส้นผ่านศูนย์กลางยาว สิบสี่ เซนติเมตร ดังนั้นจะมีรัศมี เราก็นำ สิบสี่ หารด้วย สอง นะคะ ได้เท่ากับ เจ็ด เซนติเมตร ตอนนี้เราได้แล้วว่ากระบอกเนี่ยมีรัศมี เจ็ด เซนติเมตร เราก็มาหาความยาวรอบกระป๋องหนึ่งรอบเนาะ ก็คือหาความยาวของเส้นรอบวงจากสูตร สอง พาย อาร์ ดังนั้นความยาวรอบกระป๋องหนึ่งรอบ เราก็นำสองคูณพายข้อนี้โจทย์ให้ใช้ค่าพายเท่ากับเศษยี่สิบสองส่วนเจ็ดคูณกับ r ซึ่งเราหาได้แล้วเท่ากับเจ็ดก่อนจะคูณกันเราก็ตัดทอนกันให้เรียบร้อยนะคะเจ็ดตัดเจ็ดเนาะอ่ะง่ายเลยข้อนี้เหลือสองคูณยี่สิบสองเท่ากับสี่สิบสี่หน่วยเป็นเซนติเมตร ทีนี้จากโจทย์เชือกยาวหนึ่งร้อยสามสิบสองเซนติเมตรนำมาพันรอบกระป๋องและหนึ่งรอบใช้เชือกยาวสี่สิบสี่แสดงว่าความยาวของเชือกหนึ่งร้อยสามสิบสองเนี่ยนำมาหารด้วยความยาวรอบกระป๋องหนึ่งรอบเราก็จะได้ว่าเชือกหนึ่งร้อยสามสิบสองเนี่ยเป็นกี่รอบได้หนึ่งร้อยสามสิบสองหารด้วยสี่สิบสี่ตรงนี้ทุกคนก็ไปคำนวณในกระดาษทดนะคะก็จะได้เท่ากับสามรอบดังนั้นป่านพันเชือกได้สามรอบเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะข้อที่สี่จูนมีกระถางทรงกระบอกเส้นผ่านศูนย์กลางภายนอกของปากกระถางยาวสามสิบเซนติเมตรจูนเจาะรูสามรูที่ปากกระถางให้ห่างเท่าเท่ากันเพื่อร้อยเชือกสำหรับแขวนดังรูปข้อนี้เราดูรูปประกอบไปด้วยนะคะจะได้ดูง่ายนะรูสองรูที่ติดกันอยู่ห่างกันเท่าใดสิ่งที่โจทย์เขาให้มานะคะคือเส้นผ่านศูนย์กลางยาวสามสิบเซนติเมตรและเจาะรูไว้ที่ปากกระถางสามรูซึ่งเวลาเราเจาะเราก็จะเจาะกันที่ขอบของกระถางเนาะโจทย์ถามว่ารูสองรูหมายถึงว่าไอแต่ละรูของกระถางเนี่ยห่างกันเท่าไรโดยมีสามรูใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นขั้นแรกเนี่ยเราต้องหาความยาวรอบปากกระถางมาก่อนว่าเป็นกี่เซนติเมตรซึ่งไอความยาวรอบปากกระถางเนี่ยก็หมายถึงความยาวของเส้นรอบวงและจะหาความยาวของเส้นรอบวงได้ก็ต้องหารัศมีก่อนเนาะแต่โจทย์เขาไม่ได้ให้มาตรงๆเขาให้เส้นผ่านศูนย์กลางมาเส้นผ่านศูนย์กลางภายนอกกระถางยาวสามสิบเซนติเมตรจะมีรัศมีวิธีการก็เหมือนเดิมค่ะหารัศมีก็นำเส้นผ่านศูนย์กลางหารด้วยสองก็จะได้เท่ากับสิบห้าเซนติเมตรตอนนี้เราได้รัศมีมาแล้วเราก็มาหาความยาวของเส้นรอบวงจากสูตรสองพาย r ก็จะได้ความยาวรอบปากกระถางสองคูณพายข้อนี้ให้ใช้พายเท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่ คูณ r รัศมีเราหามาได้แล้วคือสิบห้าตรงนี้เราก็คำนวณเลยนะคะนำสองคูณ สามจุดหนึ่งสี่ และคูณสิบห้าได้เท่ากับ เก้าสิบสี่จุดสอง เซนติเมตรและเขาเจาะรูรอบปากกระถางเนี่ยทั้งหมดสามรูเราก็จะได้ว่ารูที่อยู่ติดติดกันเนี่ยห่างกันเท่าใดโดยการนำความยาวรอบกระถางหารด้วยสาม จากตรงนี้ทุกคนก็คำนวณในกระดาษทดเนาะ เก้าสิบสี่จุดสอง หารด้วย สาม ก็จะได้เท่ากับ สามสิบเอ็ดจุดสี่ หน่วยเป็นเซนติเมตร ดังนั้นข้อนี้เราก็จะได้ว่ารูสองรูที่อยู่ติดกันห่างกัน สามสิบเอ็ดจุดสี่ เซนติเมตร เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับข้อสี่ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาวของเส้นรอบวง เอาจริงๆเนี่ยความยากของการทำโจทย์ปัญหาก็คือการวิเคราะห์โจทย์เนาะ จะเห็นว่าวิธีการคำนวณเนี่ยในแต่ละข้อไม่ได้คำนวณหลายขั้นตอนมากเท่าไหร่นะคะ เต็มที่เลยคือสองขั้นตอน แต่กว่าจะได้มาถึงว่าเอ๊ะจะต้องคิดยังไงและสุดท้ายโจทย์เขาไม่ได้ถามตรงๆหรอกว่าให้หาความยาวของเส้นรอบวง เราต้องวิเคราะห์โจทย์เอาเองซึ่งจะเป็นเรื่องที่ยากมากๆเลยนะคะ หากใครมีข้อสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ถ้าหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็รบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปทีนะคะ แล้วพบกันใหม่ในแบบฝึกหัดหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ